เมื่อเวลาเที่ยงคืน สิบหก นาที วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน ศูนย์วิทยุหน่วยกู้ภัยสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยา รับแจ้งเหตุมีผู้หญิงคลอดลูกในที่พัก เหตุเกิดที่บ้านเช่าไม่มีชื่อ เลขที่ ห้าแปดห้าทับสองสี่ ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี หลังรับแจ้งจึงรีบนำกำลังเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยา และทีมแพทย์ รีบเดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพบนางสาวมรดีแหน่งฮวบ อายุ ยี่สิบเก้า ปี ได้คลอดบุตรออกมาก่อนที่เจ้าหน้าที่จะไปถึง เป็นเพศหญิง อยู่ในอาการปลอดภัยทั้งแม่และเด็ก เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้ทำการช่วยเหลือ ก่อนเคลื่อนย้ายทั้งแม่และเด็ก ส่งโรงพยาบาลบางละมุงอย่างเร่งด่วน เพื่อทำการช่วยเหลือตามกระบวนการทางการแพทย์ต่อไป สอบถามแฟนหนุ่มทราบว่าก่อนคลอด แฟนได้เข้าห้องน้ำแล้วบุตรก็ได้คลอดออกมา แฟนจึงตะโกนเรียกให้เข้ามาดู ก่อนจะแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าช่วยเหลือดังกล่าว
ใช่พี่
ผู้หญิงครับผู้หญิง
ปลอดภัยปลอดภัยไหมครับเด็กปลอดภัยไหม
ตอนนี้กำลัง กระตุ้นอยู่ครับแต่ล่าสุดเด็กร้องแล้วล่ะ
อ๋อครับ
สนับสนุนข่าวโดย Hungry Now แอปพลิเคชันบริการสั่งซื้ออาหารออนไลน์ที่สะดวกรวดเร็ว พร้อมให้บริการแล้ววันนี้